กันครับ
ครับ
น้องขออนุญาตถามช่วงเนี้ยมันแบบคนหลายคนจับจ้องเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงิน เกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงินครับมันมีคนออกมาพูดเหมือนออกมาวิจารณ์ว่าพี่กันรวยมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมาจับ
โอเค เล่น
อ๋อ
จ้องอะไรอย่างเงี้ย
คือผมอะก็มีการจ่ายภาษีเนอะก็ทำงานอ่ะคือการออกมาช่วยสังคมมันต้องทำงานอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้า ทำงานก็โดนด่า ทำดีก็โดนด่า นะครับนะ ต่อไปก็คงไม่มีใครอยากทำอะไรอ่ะนะครับเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน
เออ มันเป็นเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ข่าวค่อนข้างจะเยอะไหมครับมันก็เลยมีการแบบว่ามีคนที่อยากจะแบบว่าขุดข้อมูลเก่าๆของเรามาอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมผมพูดอย่างนี้นะวันนี้ผมทำสิ่งดีๆให้กับสังคมผมออกมาช่วยคนน่ะ ผมมองว่าคนที่เขาเสียผลประโยชน์กับคนที่เขาผมผมไม่เห็นจะไปทำอะไรไม่ดีในสังคมเลยอ่ะการที่ออกมาโจมตีผมหรือออกมาดิสเครดิตผมอ่ะผมถามหน่อยดิว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไรคุณเป็นคนที่เสียผลประโยชน์จากสิ่งที่ผมทำเหรอหรือคุณอยู่ฝั่งเดียวกับคนที่เขาเสียผลประโยชน์ ถูกไหมครับ วันนี้สิ่งที่ผมทำอ่ะทุกคนลองถามดิผมเป็นภาระของสังคมเหรอ วันนี้ ถามว่าคนที่เขาทำมาหากิน ถ้าออกมาช่วยสังคมแล้วออกมาดิสเครดิตโดนโจมตีอ่ะวันนี้การที่ผมโดนโจมตีอ่ะ ผมสิ่งที่ผมไม่พูดเลยนะคืองานผมก็หายนะครับวันนี้นี่คือผลลัพธ์นี่คือสิ่งตอบแทนที่ให้กับคนที่เขาออกมาทำความดีใช่ไหมที่ออกมาช่วยสังคมใช่ไหม วันนี้สี่วันแล้วนะครับ ผมไม่ช่วยใครเลยผมบอกเลย
อันนี้ก็
ตอนนี้ผมก็คิดเหมือนกันในใจผมก็คิดเหมือนกันว่าผมก็อยากจะเลิกผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ไอ้อ่ะผมถามว่าวันนี้ไอ้คนที่พูดคนที่โจมตีผม ออกมาทำความดีไหม ออกมาช่วยใครไหมอ่ะช่วยคนใช้น้ำลายช่วยมันง่ายมากเลยทุกคน ผมพูดไอ้นั่นทำไม่ดีไอ้นี่ทำไม่ถูกต้องไอ้นั่นทำตัวไม่สมควร ผมมองได้เลยนะว่าใครทำอะไรถูกไม่ถูก แล้วคนที่พูดทำไหมครับ
แสดงว่าพี่กันก็ค่อนข้างจะซีเรียสกับสิ่งที่เขาออกมาพูดหรือวิจารณ์เรากับเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่
อืม แม่ผมก็อยากให้ส่วนตัวผมนะผมก็อยากให้คนที่พูดอ่ะ ออกไปทำความดีบ้างออกไปช่วยบ้างวันนี้ผมหยุดสี่วันก็ไม่เห็นท่านออกไปช่วยใครนี่ ถูกไหมครับท่านเอาแต่วิจารณ์คนที่ออกมาทำออกมาพูด วันนี้สุดท้ายนะสุดท้ายนะคนเนี่ยร้องผมอยู่วันหนึ่งห้าหกร้อยคน ตอนนี้อ่ะทุกคนเอาไงห้าหกร้อยคนผมเนี่ยนะมีมูลนิธิมูลนิธิก็ช่วยได้ใน part ของมูลนิธิถ้าจะแบบว่าโลกสวยอยากได้ฮีโร่ในอุดมคติอยากได้คนที่ บอกว่าช่วยสังคม คุณต้อง แบบเนี่ยอย่าไลฟ์สดอ่าคุณอย่าไลฟ์สด ตำรวจทำงานดีอยู่แล้วคุณจะไปตามเขาทำไมมันเป็นหน้าที่ของตำรวจ อ่าผมเราก็ลองดูบางเคสเป็นปี เจอผมหนึ่งวันจบ นะครับบางคนนะแม่ดูดยาเอาลูกไปขายยานะตั้งแต่ห้าขวบจนอายุสิบสามผมไปวันเดียวจบนะถูกฆ่ามาสิบปีฆ่าลูกมาห้าคนเจอผมวันเดียวจบ คุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าการมีผมกับการที่คุณออกมาพูดแบบนี้มันเป็นการบั่นทอนการทำงานไหม
อืม
ถ้าผม มาอยู่นะผมพูดตรงนะผมมาช่วยแล้วสุดท้ายงานผมก็ต้องได้รับผลกระทบงานผมก็ต้องหายมีใครอยากจะออกมาทำมั่ง
อืมพี่กันค่ะขออนุญาตอัปเดตคุณลุงคุณป้านิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ อ๋อตอนนี้ก็คือได้รถแล้วครับหนึ่งคัน
อ่าฮะ
นะครับนะได้มอเตอร์ไซค์นะได้รับค่ารักษาพยาบาลฟรีนะครับ ในส่วนของ ทนายก็มีดูแลให้นะครับพยาบาลนะก็มีคนดูแลให้ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับรอไปเจอที่ศาลอย่างเดียว
อืม อ่า
นะครับ
เขาจะนัดเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
แล้วแล้วแล้วที่ แล้วที่ประกาศขายรถอะค่ะตอนนี้มีคนมาซื้อของเก่า
อ๋อซากรถก็มีคนซื้อแล้วครับบิ๊กสาแก้วก็ซื้อแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เรียบร้อยได้อีกแสนห้า
อ่า
ตอนนี้มันอยู่ในขั้นที่แบบว่ารอเรียกมาพูดคุยตอนนี้มันมีกำหนดวันหรือยังครับว่าคุณลุงกับคุณป้าจะต้องไปเจอกับคู่กรณียังไงบ้าง
เจอกับฝั่งคู่กรณีทางคู่กรณียังไม่มีการติดต่อมานัดคุยนะ
ณตอนนี้เลย
ที่คนบอกว่าได้เงินได้อะไรได้นู่นได้นี่มายังไม่เคยได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีการติดต่ออะไรมานะแต่ก็คือลุงกับป้าเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงที่ไม่อยากจะพูด
อืม อืม
ครับ
นะไปดิสเครดิตอะไรอ่ะคนอื่นคือลุงกับป้าเขาดีมากจิตใจเขาดีมากจริงๆผมก็เลยว่าก็ไม่อยากจะพูดอะไรอ่ะอยากช่วยก็คือช่วยแต่ในส่วนของพาดพิงที่บอกว่าบุคคลที่สาม เป็นคนกีดกันผมยืนยันเลยนะผมไม่เคยกีดกันเลย ผมอะพูดในข่าวมาตั้งแต่วันแรกๆว่าคุณติดต่อมาได้เลยครับผมยินดีที่จะรับจะคุย เอาเบื้องหลังอ่ะมีผู้ช่วยรัฐมนตรีติดต่อไปคนที่ตั้งเงื่อนไขคือเขาไม่ใช่ผมบอกว่าถ้ามีผมเขาไม่คุยแต่ทางตายายบอกว่าถ้าไม่มีผมเขาไม่คุย
อืม อืม
อันนี้เป็นผมกีดกันเหรอหรือว่าใครเป็นคนตั้งเงื่อนไข
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณตาคุณยายนะครับ ช่วยผมไม่เคยขอเงื่อนไข คนที่จะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลฟรีไม่ขอเงื่อนไขไม่ขอพูดคำว่าขอบคุณไม่ขออะไรเลย
อืม
นะครับช่วยคือช่วย
อืมพี่กัน
ครับก็คิด
รู้สึกยังไงเพราะว่าหลายคนเขามองว่าเป็นเพราะว่าพี่กันเข้ามาเหมือนแบบอยู่ตรงกลางเลยทำให้เรื่องเนี้ยมันยังไม่จบ และเลยทำให้ว่าหลังจากนั้นเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เป็นเพราะผมเหรอ
เออ
เป็นเพราะผมเหรอต้องถามคนพูดคิดว่าเป็นเพราะผมเหรอ
อืม
ผมถามว่าวันนี้ลองมองนะครับตากับยายอ่ะเป็นตาสีตาสาอยู่ลำปาง วันนี้จะต้องมาสู้คดีคดีที่ปทุมรถยนต์ยังไม่มีเลยแม้แต่คันเดียวเช่ารถมารอบหนึ่งห้าพันนะครับ
อืม
ถ้าเขาสู้อ่ะเขาบอกว่าวันนี้อ่ะเจอกันที่ศาลระหว่างทางที่ตาไปศาลเนี่ยผมว่ามีเป็นสิบรอบ เงินอยู่ไหนใครจ่ายให้ใครจ่ายให้ตากับยายค่ารักษาพยาบาลใครจ่ายให้ตากับยายไม่ใช่เพราะผมแล้วครับที่มาทำให้วันนี้เขาตั้งหลักได้
ครับ
อืม
นะวันนี้ผมถามว่าเนี่ย มันจะมีพวกอย่างเงี้ยคนที่ออกมาพูดแบบนี้ผมถามว่ามันเป็นคนเป็นพวกเดียวกับคนที่เขาเสียประโยชน์หรือเปล่าทุกคนก็ลองทบทวนลองคิดดู
อืม
นะครับผมมาช่วยผมไม่ได้อะไรนะ
อืม
เหรอออกมาช่วยคนแล้วต้องมาโดนด่าแบบนี้เหรอไอคนที่ด่าทำอะไรอ่ะ
อืม
ครับแล้วตอนนี้คุณตากับคุณยาย ยังมีความแบบระแวงไหมครับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่แล้วครับ ไม่แล้ว
ก็ยังปกติเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่กันกับเรื่องนี้เคสนี้มันเลยทำให้พี่กันอยากจะหยุดการทำงานตรงนี้มันเกี่ยวด้วยไหมครับ
ของอะไรนะ
ของเคสเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พี่กันอยากจะหยุด
คือเคสจริงๆผมเจอเคสมาหนักนะแต่ถ้าเป็นเคสแบบอย่างเงี้ยคือผมช่วยถ้าสำหรับตากับยายนะผมมองว่าผมช่วยสุด ผมช่วยสุดจริงๆแล้วดีจริงๆ นะทำทุกอย่างเต็มที่มันไม่น่าจะเป็นเพราะตัวของตาของยายหรอกเคสเคสยากยากยากแต่ถามว่าจบได้ไหมจบ
อืม
นะแต่ ผมมองเรื่องของ ผมเบื่อคนนี้แบบแม่งไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ออกจะมานั่งว่าคนอื่นติคนนั้นด่าคนนี้ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างคนนั้นผมถามว่าวันนี้คนที่พูดทำได้เท่าผมหรือเปล่าทำได้ดีกว่าผมไหมนะวันนี้ผมช่วยคนมาผมว่าน่าจะเป็นพันแล้วมั้งออก
อืม
ช่วยคนวันหนึ่งแม่งสองสามเคส ที่ตึกสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเปิดมูลนิธิ เอฟ ซี ผมช่วยมาสิบสองล้านในการขับเคลื่อนนะครับคนที่พูด เสียตังค์สักบาทในการช่วยใครยังญาติผู้ประสบภัยนอนนอนลังกระดาษนอนอยู่บนฟุตบาทผมไปตามเก็บมาทีละคน
ครับ
ทำอะไรหรือเปล่า
พี่กันแล้วนะตอนเนี้ยแฟนๆก็มีแบบว่าเชียร์อยากให้พี่กันแบบว่าดำเนินการต่อสู้ต่อโดยที่แบบว่าก็ยังอยากให้ทำอยู่พี่กันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมอะส่วนหนึ่งผมต้องขอบคุณกำลังใจนะมีคนเขาคุยกับผมบอกว่า มีคนรักผมมากกว่าคนเกลียด ไม่มีใครเลยบนโลกใบนี้ที่ ที่จะไม่ถูกคนเกลียด นะ ผมก็พยายามเอาแรงผลักดันของทุกๆคนที่ ที่เขาเนี่ยดีกับผม support ผม พยายามให้ตัวผมเนี่ยอ่ะเนี่ยผมก็ไปทำงานผมก็คิดว่าเออยังมีคนรักผมผมออกมาเงี้ยอ่ะมาออกงานคนก็ยังรักผมก็เป็นแรงผลักดันให้ตัวผมนะที่ยัง จะถามว่าแม่งอยากทำต่อไหมใจก็ยังไม่เท่าไหร่วะจริงๆแต่ขอบคุณทุกคนที่รักผมอะเออ
ตอนนี้ยังแบบยังเป็นแบบ ตอนนี้ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ใช่ไหมพี่แต่ยังไม่เลิกทำเนาะก็คือขอคิดดูก่อน
ขอบคุณ ใช่ใช่ ใช่ก็เอ่อก็เพลาลงใช้คำนี้ดีกว่าเบาลงเบาลงสี่วันเนี้ยผมนะถ้าเป็นสมัยก่อนผมจะตื่นมาเคสมารอผมต่อเช้า
อ่า
พี่กันต้องรีบออกไปนะเว้ยเคสนี้อ่าตอนเนี้ยมีเคสหนึ่งอยู่ที่กาญจนบุรี แม่ อัพยา อยู่กับลูก เกิดได้ประมาณสิบวัน ผมมาคิดในใจเฮียวันนี้แม่งผมออกไปตอนนี้เลยดีไหมวะแล้วแม่งไปช่วยเขาเลย
เออ
หรือกลับบ้านไปแม่งไปอยู่เวลากับครอบครัวบ้างก็ดีไปใช้อะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเออบางทีเราหยุดการเร่งเครื่องบ้างก็ดี
ครับ
นะก็ลองให้คนอื่นเขาทำดูบ้าง
พี่กันหลายๆคนเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นลูกหรือภรรยาครับณตอนเนี้ยพี่พี่กันมันมีคนแบบมาขู่หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าหลายๆเคสที่ต้องสู้กับคนมีอำนาจ
เพราะว่าพี่กันแต่ละ
อืมถ้าถามว่าเรื่องความปลอดภัยภรรยาห่วงมากนะคนรอบตัวคนชาวบ้าน เอฟ ซี ผมห่วงมากเลยมากอดร้องไห้เนี่ยห่วงมากแต่ถามว่า มันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะมันมาถึงจุดนี้แล้วนะเราช่วยคนแล้วอ่ะเรา มันก็ถอยไม่ได้แล้วอะ ก็เกิดเรื่องเราก็ต้องระวังตัวให้ดีเราก็อย่าประมาท
ครับตัวพี่หมิวมีหวั่นระแวงหรือกลัวบ้างไหมครับเวลาจะใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น้องหมิวกลัวครอบครัวกลัวมากครอบครัวกลัวมากตรงที่ว่า คือเราอัดกับคนมาเยอะอัดกับผู้มีอิทธิพลเยอะนะ แล้วตลอดทางผมไม่ได้เพิ่งมาอัดวันนี้อัดมาหลายปีมันก็มีศัตรูมากขึ้นทุกวันทุกวันผมถามว่าใครจะมีชีวิตเพื่ออยากจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นทุกวัน
เออเออ
ไม่มีหรอกครับผมก็ถามว่าทุกวันนี้ ไอ้ที่ผมทำไปเพื่ออะไรวะการเมืองก็ไม่เล่นเงินก็ไม่ได้ ยังไปโดนด่าอีกผมไม่คิดว่าแบบเออบางทีเราเดี๋ยวเฟดถอยกลับมานั่งทำงานมาออกงานทำอะไรนู่นทำนี่ของเราบ้างแต่ถามว่าครอบครัวกลัวไหมเขากลัวอยู่แล้วกลัว
แต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้มีคนขู่อะไรบ้างไหมครับหรือว่าไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วครับ
โอเคครับ
พี่กันหนูขอถามอีกเรื่องนึงค่ะขออนุญาตถามความคิดเห็นสักนิดนึงนะตอนนี้ค่ะพี่กันมันเพิ่งจบไปเนาะสำหรับการเมืองท้องถิ่นหนูอยากถามความคิดเห็นพี่กันนิดนึงว่าตอนนี้พี่กันมองยังไงกับการเมืองท้องถิ่นในปัจจุบันของประเทศไทยบ้างคะ
เอ่อผมผมนับถือการตัดสินใจของชาวบ้านนะผมเชื่อว่าทุกคนมีความคิดมีความชอบความรักเป็นของตัวเอง
อืม อืม
นะครับก็ ถ้าชาวบ้านรักชาวบ้านชอบก็คงว่าอะไรไม่ได้
อืม
นะครับแต่การเลือกคนผมก็ฝากงี้แล้วกันการเลือกคนเนี่ยผมก็อยากจะให้เลือก คนที่ เอ่อ เดี๋ยวพูดก็หาว่าดิสเครดิตอีกนะ นะครับหาว่าพูดคนที่ เอ่อ ไม่ซื้อเสียงไม่ใช้เงินนะครับเพราะการใช้เงินในการซื้อเสียงอ่ะมันคือการลงทุน นะครับการลงทุนเขาก็ต้องไปถอนทุนมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับแทนที่เงินที่เขาจะมาจ่ายให้เราแทนที่เอาไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา นะเงินได้วันเดียวแต่สุดท้ายเขาจะได้มาตั้งหลายปีถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้เลือกคนที่เขาไม่ได้ใช้เงินนะครับนะแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวการเมืองพูดเยอะเดี๋ยวก็คนด่าอีก
ได้ครับ ได้เดี๋ยวก็ไอ้